คลิปนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรส์ จากคลิปน้ำ จากการเกาะติดชีวิตอ๊ะอายในวันพักผ่อนในวันพักแรมที่ จังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิก็สิมีน้ำตกมีโน่นนี่นั่น ตามความชอบของอ๊ะอาย คุณย่าถือว่านาคีน้อยเล่นน้ำเลย นาคน้อยเล่นน้ำบ้านเฮาเอิ้นนาคนาคเล่นน้ำเนาะก่อนสิสงกรานต์เพิ่นก็สิมีการ เล่นน้ำของอ่าการเสี่ยงทายตามประเพณีอันนี้คุณย่าเว้าเกินๆมาตามประเพณีของอ่า สงกรานต์ซื่อๆเว้าเรื่องมันเข้าเดือนสงกรานต์มาเห็นคลิปอีหลาน้อยเล่นน้ำบัดนี้นะ มันก็เลยทำให้ตำใจ ตำใจเรื่องหยังมาติพี่น้องคะ สำบายดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณย่ากลับมาแล้ว เจ โอ ทู Official ฝากช่องคุณย่าไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ พี่น้องค่ะ คุณย่าไปเห็นคลิปตรงนี้ หลายคนบอกว่า อ่างูเขียวเล่นน้ำ หลายคนมา มีตู่เองแหละบอกว่างูเขียวคืองูเขียว แต่คุณย่าว่าบอกคืองูเขียวเด้ คุณย่าว่าคือนาคีเล่นน้ำไหมผู้ใดเห็นคือคุณย่าบอก แป้งที่ทาหน้าไว้ก็ออกสีเขียวๆแล้วก็ อ่าวิธี เล่นน้ำไหม ทำไมเขาเล่นน้ำตั้งแต่สิบเอ็ดโมงฮอดห้าโมงแลง ตรงเนี้ยพ่อรู้ว่าเล่นน้ำโดน เล่นน้ำนาน ผู้ใดถ้าไม่มีสัญชาตญาณของความเป็น นาคีคุณย่าเว้าเลย ผู้ใดกะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลของคุณย่านะคะคุณย่าอยากได้อยากใส่ศัพท์คำนี้ไงว่าเพิ่นเป็นหยังจะเล่นน้ำได้โดนแท้ เป็นหยังจังบ่หนาว เป็นหยังจังสามารถ เอานาไปจุ่มไปหาปลาคุณย่าเข้าใจว่าหาปลาด้วยซ้ำไปนะคะพอใส่แว่นแล้วเพิ่นก็สิมื่นตาได้ไงเพิ่นมื่นตาในน้ำได้บัดนี้ เป็นหยังจังกั้นหายใจในน้ำได้โดนแท้เอา ตามภาษาอันนี้คุณย่าความเป็นห่วงของเราก็โอเคมันจะชนโขดหินนะมันจะนู่นนี่นั่นนะ แต่ความสามารถพิเศษเห็นไหมพี่น้องคะ อุทาทาลอยน้ำนี่คุณยายเห็นแล้วขนลุกเลยเด้ แล้วก็เล่นโดนพร้อม เป็นหยังจังมากแค่ถือใจคักแท้ โอเคเด็กส่วนมากก็ชอบแหละแต่สกุณาพร นาคีน้อย เพิ่นสิมีความเป็นพิเศษเทศให้เห็นวิธีเอ่อเอ่อเอ่อ เลื้อยไปตามโขดหินนะแม่พี่น้องว่าขนคิงลุก เห็นแล้วขนคิงลุกแม่คิดตามเลยว่าทำไมน้องมักคัก มักน้ำคักแต่บ่มักทะเล เนี่ย น้ำทะเลไม่ชอบนะคะมันแสบตา พี่น้องคะ ตาม ตามโบราณโบราณเพิ่นว่า อ่า พญานาคหรือว่านาคีเพิ่นสิอยู่แถวๆน้ำโขงสิอยู่แถวๆเนี่ยน้ำโขงสิอยู่น้ำจืด แล้วก็ไปอยู่ตามที่ต่างๆอยู่ต่างๆเนี่ยจะอยู่ตามน้ำจืด พญานาคหรือว่านาคีเพิ่นบ่มักน้ำเค็ม เพิ่นใช้ชีวิตอยู่กับน้ำจืดอยู่กับ แหล่งจริงๆมาจากน้ำโขง เพราะว่าสิมีประวัติมาจากบั้งไฟพญานาคอีหยังประมาณนี้อยู่น้ำโขงพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้น นาคีหรือว่านาคพญานาคเนี่ยเพิ่นสิมักเล่นน้ำ จืด ไปเบิ่งน้องอ๊ะอายรูปบัดนี้นะ เล่นน้ำไปทะเลไม่เล่นบ่เล่นน้ำ ไปชายหาดแล้วบ่เล่นน้ำเลย มีเหตุผล เคยเคยไปเล่นแล้วบ่ชอบ เนี่ยเห็นบ่ ไม่ชอบน้ำทะเลแต่ชอบทะเล แต่บ่ชอบเล่นน้ำทะเล ไปชายหาดไปอะไรก็สวยแหละแต่แต่น้องออกปากเลยว่าน้องบอกว่าเล่นแล้วมันแสบตา มื่นตาในน้ำบ่ได้นะพี่น้องค่ะ พญานาคหรือว่านาคีเพิ่นมื่นตาในน้ำเค็มบ่ได้ น้ำมันเค็มมันแสบตาแต่พอมาเล่นน้ำจืดเบิ่งดู เล่นได้ตลอดเล่นได้ทั้งวัน ถ้าบ่มีผู้เอิ้นขึ้นก็บ่ขึ้นลอยอยู่หั่นล่ะบัดนี้ตอนมาใส่แป้งบัดทีนี้นะตอนมาเล่นแล้วหิวเด้เล่นจนหิวเล่นจนเพลียเล่นจน จนอิ่มหนำสำราญเจ้าของว่าจะไปอิ่มหนำในในอิ่มในในการเล่นน้ำพอขึ้นมาแล้วก็มากิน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 ทำอะไรทำจริงเล่นก็เล่นเอาจริงเอาจริงพี่น้องไปเบิ่งสองคลิปนี้พี่น้องค่ะไปเรื่องแล้วคิดตามคุณยาไหมว่า ทำไมน้องอ๊ะอายสามารถลอยน้ำลอยล่องล่องลอยเบิ่งทาล่องลอยเพิ่นนั้นมีตู่ขาคุณยาขออนุญาตเอาคลิปมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ตอนแรกว่าสิเว้าแต่ในนี่หรอกแต่อยากให้เห็นวิธีลอยน้ำของอีหลาไหมทำไมลอยได้ดีจังเลย ลอยไปเรื่อยๆลอยแบบแบบ กลมกลืนอีกแล้ว แบบ เซียนแบบ ปานเพิ่นอยู่แถบนั้นมาแตะโดดแล้วจังซี่นะ ลอยไปเรื่อยๆปานปานเป็นถิ่นของเพิ่น หรือว่าเป็นถิ่นของน้องมาตั้งแต่ ชาติกำเนิด แต่ก่อน ไทเฮาไทเฮาคิดอยู่ตลอดนะคะหลายคนบอกว่านาคีเล่นน้ำนาคีน้อยเล่นน้ำ คุณยายมีคนบอกว่าโอ๊ยปานงูเขียวแต่คุณยายบอกว่างูเขียวสิมีคุณยายคอมเมนต์ไปว่างูเขียวหรือว่านาคีน้อย ไปเบิ่งกันนะคะคลิปนี้คุณยายฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อันนี้มีแกนนังนี่
จะแกนบักฮุงตัวแนวนี้
อันนี้มีแกนหยัง <laughs> มีแกนของห้องดีก็เขียวอึมลืม
ไม่เอานะมันนะปีศาจ ลุงนกพงศกร
แกน
เออทั้งยำไก่ตัวเหนียวเอา
สาครับ
<laughs> แล้วครับ
จำไม่ได้
ที่จำได้หมองไหนควัน เบื้องหน้าจะวางไง
แม่หนูบอกแม่มองไหน
เหี่ยวได้นั่นน่ะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
หลงตัว
อันนี้โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ดีแม่
โทรศัพท์พี่หายว่ะ
เหี่ยวได้นั่นน่ะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
หลงตัว
อันนี้โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ดีแม่
โทรศัพท์พี่หายว่ะ
คักเนาะอาย มักคักเนาะอายเอ้ยเล่นน้ำ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนตอนนี้ห้าโมงแลงแล้วจะมีสิบเอ็ด เฮ้ย มามาขึ้นมาห้าโมงแล้วลูก อายเอ้ย อาย ค่อยๆเดินขึ้นมา